สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาสอนวิธีการแพ็คของกันจ้า แพ็คของของเราก็คือแพ็คต้นไม้ต้นบอนสีกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็เริ่มจากวิธีการตัดถุงกันจ้า ถุงเราใส่ถุงขนาด7คูณ11นะคะ ถุงหนาคูณจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็พับครึ่งของถุงให้ได้ประมาณส่ำนี้จ้ากะเอานะคะ พับครึ่งไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็ตัดรอยที่เราพับครึ่งไว้เลยจ้ะ ให้มันได้ประมาณส่ำนี้นะคะ เทียบฝ่ามือ เราตัดถุงเพื่อว่าเราสิรองน้ำของต้นไม้นะคะบ่ให้น้ำของต้นไม้รั่วออกไปใส่กล่องจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาต้นไม้นะคะ ใส่ถุงที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็พับจั่งซี้คือพับขนมหมกนะคะ แนวตั้งกล้องเสียนะคะ <laughs> ก็เลยได้ตั้งต่ำแหน่เพราะว่าต้องใช้แนวแพ็คเป็นตัวช่วย เอายางรัดไว้เลยจั่งซี้ค่ะ น้ำจากรูนี่มันสิไหลมาฮอดถุงนะคะ ส่ำไปฮอดลูกค้า มันสิบ่ไหลไปใส่กล่องพอดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนยัดเซ็ตซูค่ะ เราสิเอาเซ็ตซูแผ่นจั่งซี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ แล้วก็พับครึ่งจั่งซี้ค่ะ เพื่อให้มันหนานะคะ หนาแล้วมันจะสามารถปกดินได้โดยที่มันบ่เปียกแรงไปจนฮอดลูกค้านะคะ เพราะว่าประมาณ2-3มื้อก็ฮอดลูกค้าแล้วค่ะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ จนมันอ้อมเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการยัดเซ็ตซูนะคะ การยัดเซ็ตซูเพื่อบ่ให้หน้าดินมันเปิดนะคะ ไปฮอดลูกค้าดินก็ยังอยู่คงสภาพสวยงามและสามารถคุมน้ำไว้ รักษาต้นไม้นำค่ะ บ่ให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาไปฮอดลูกค้าก็สดสวยเหมือนเดิมจ้า ค่ะขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนติดเทปปิดหน้าดินนะคะ คือเราจะใส่เทป ฝุ่นจั่งซี้ค่ะ เพราะมันจะหนา มันจะเป็นหนาดี ติดอยู่ติดทน ติดหน้าดินที่เรายัดเซตสูไว้เลยจ้ะ อันนี้เฮ็ดเพื่อการบ่ให้ดินเหี่ยนะจ๊ะ แล้วก็บ่ให้เซตสูเหี่ย คุมน้ำคุมดินจ้ะ คุมอุณหภูมิของน้ำ ไปต้นไม้ไปฮอดลูกค้านะคะ ดินมันจะยังคงที่เหมือนเดิมเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะบ่ปิดไปติดกกไม้นะคะ เพื่อว่าเวลาลูกค้าเพิ่นตัดแกะนะคะ มันจะบ่โดนต้นไม้นะคะ ก็สามารถตัดตามรอยนี้ได้เลยจ้ะ ปั๊บปั๊บ ค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นการติดเทปปิดก้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการติดเทปรอบค่ะ รอบกระถาง เพื่อให้เทปม้วนที่ติดปิดก้นกับ ติดหน้าดินนะคะ มันอยู่ เทปสิใช้ติดนะคะ เราบ่ต้องไปเสียดายค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้ต้นงามๆ เพิ่นภูมิใจกว่าหลายเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการแพ็คขั้นตอน แรกๆนะคะ ปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้แม่นสิกวมไปปานใด มันก็บ่หลุดค่ะ มาขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเช็คเบิ่งนะคะ ว่าสิเอาแก้วขนาดใดมาครอบดี เราก็สิเบิ่งจากลักษณะต้นไม้นะคะ แล้วก็เลือกแก้วมาครอบค่ะ ประคองต้นไม้นำนะคะ ถ้ามันเป็นลักษณะจั่งซี้นะคะ เราก็เคาะเคาะ ให้เพิ่นทรงงามๆไปฮอดลูกค้าค่ะ อ่ะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะ แปลว่าแก้วของตัวนี้นะคะ สามารถใส่กับต้นไม้ต้นนี้ได้ค่ะ แล้วเราก็มาลองแกะเบิ่งปึ๊บ ว่ามันสิฮอดลูกค้าทรงจั่งใดนะคะ ค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เราก็สิใช้ ใยสังเคราะห์นะคะ พันต้นไม้ไว้เพื่อบ่ให้ต้นไม้เอนนะคะ ก่อนที่สิเอาต้นไม้ใส่ในแก้วค่ะ เอาแก้วปิดเลยค่ะ ถ้ามันมีช่องโหว่จั่งซี้นะคะ เราก็เติมใยสังเคราะห์ลงไปเลยจ้า เทียบแก้วแล้วแล้วใส่ใยสังเคราะห์แล้วแล้วนะคะ เราก็ทำการติดเทปใส่ แก้วพลาสติกค่ะ เพื่อให้มันอยู่มันแข็งนะคะ ติดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็คือเขียนชื่อของสินค้าของเรานะคะ ไว้ข้าง แก้วพลาสติกค่ะ เราสิใช้เป็นปากกาเบอร์นี้นะคะ สีดำค่ะ เขย่าเขย่า โอ้ย ตายละ นี่ค่ะ เราสิเขียนไปจั่งซี้นะคะ ทุกแก้วทุกต้นเลยค่ะ เพื่อจะให้ ลูกค้านะคะซื้อไปลางเทื่อเพิ่นซื้อหลายนะคะ หลงลืมชื่อต้นไม้นะค่ะ เพิ่นก็สิได้เห็นอยู่ในแก้วว่า อ๋อ ต้นนี้มันชื่อนี้เนาะ ที่เพิ่นสั่งมา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนเลือกขนาดกล่องค่ะ เราสิเอากล่องมาเทียบกับต้นไม้ไว้นะคะ ถ้ากล่องนี้ใส่ได้นะคะ ก็คือ ติดใส่กล่องนี้เลยค่ะ เราสิเช็กเบิ่งอีกเทื่อเพื่อความชัวร์นะคะ คือลองยัดยัดเบิ่ง ถ้าส่ำนี้พอดีนะคะ มันจะเคลื่อนได้บ่หลายค่ะ เราต้องเลือกแบบขนาดกล่องที่พอดีกับต้นไม้นำนะคะ พอได้กล่องที่พอดีกับต้นไม้แล้วค่ะ เราก็ทำการยัด กระดาษลงไป รองพื้นมันแผ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นจั่งซี้ค่ะ ให้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะรองกันกระแทกเพิ่นไว้ ของชั้นล่างนะคะ แล้วก็ยัดตามไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราสิพอใจว่ามันแน่นพอดีแล้วอะค่ะ แน่นได้ที่พอดีแล้วนะคะ สั่นจั่งใดก็บ่ติงค่ะ เราก็ปิดได้เลยค่ะ ติดเทปให้แน่นหนานะคะ การติดเทปสำคัญแรงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกล่องนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแพ็คของนะคะของต้นไม้ร้านหนูนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันยังผิดพลาดประการใดนะคะ พี่ๆสามารถให้คำแนะนำหนูมาได้ตลอดเลยนะคะ แต่สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบวิธีการแพ็คของของหนูนะคะ สามารถนำวิธีของหนูนะคะ ไปใช้แพ็คของได้เลยจ้านะคะ การแพ็คของของหนูทุกๆมื้อก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ประมาณนี้ค่ะ ทุกมื้อเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ